กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเพราะว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เนาะบ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ที่อ่าคิวรถเนาะอ่ามีพ่อแม่พี่น้องเลยก็คืออ่าบ่อนเพิ่นอ่าจอดรถเมล์แล้วก็อ่าปิ้งไก่เซโนพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะอ่าก็คือปิ้งไก่เซโนก็มานำกันอ่ากับบ่าวจิตเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเนาะโดยโดยกับมื้อนี้ก็พากันแวะลงมาส้นฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าฝนตกเนาะมืดฟ้ามืดฝนกำอยู่ก็พอดีเนาะบังเอิญเลยพ่อแม่พี่น้องก็พอดีว่าเห็นเอื้อยเวียงเพิ่นมาแต่เวียงจันทน์พอดีหั่นเด้เนาะอ่าเพิ่นไปส่งน้องเดือนเพิ่นมื้อก่อนน่ะไปหาน่ะบ่พบบ่พ้อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้บัดว่ามาพบมาพ้อเพิ่นอันนี้ไปเนาะโอ้ยนี่ <laughs> มาก็บ่คิดบ่ฝันเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสิมาพบมาพ้อเพิ่นนี่เนาะโอ้เพิ่นก็มาเต็มอยู่นี่แต่มื้อนี้ก็ฝนอ่าสิตกๆซะนี่อ้าวสบายดีสบายดี <laughs> โอ้ยจื้อบ่าวได้อยู่บ่นี่จื้อบ่าวได้อยู่บ่นี่ฮะ
เออ
โอ้ยเบิ่งเนาะอาติดไม้ให้เพิ่นก่อนอันนี้อ่าสบายดี เป็นจังได๋บ่ได้เมารถบ่นี่
โด บ่
ว้ายขี้บุกแตกอยู่นี่
บ่ได้เมารถ
โอ้ ยเนาะทีเดียวว่าจื้อบ่าวบ่ได้เลยนะ
โดยโดยสบายดีไอ้สบายดีไอ้
โอ้ <laughs> โดยโดย
เออถูหญ้าแล้วจ้าถูหญ้าแล้ว
เนาะโอ้ ยอยากให้เลย เอ้าเนาะ ปั่นกับอ้ายเด้อเอ
ถูหญ้าแล้วโดยขอบใจเด้
อนี่ของอ้ายเนาะน้ำส้มนี่
อ โดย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 
อึบ อ่า
โดยกันทบ้าวะกันทบ้าวะ ใจเด้อ
เออขอบใจเพิ่นว่าโดยโดยบ่ได้เมารถบ่ล่ะ
บ้องกี่นะ
เออบ่ได้เมารถอ๋อเนาะยันว่าเมารถเมาเฮือนะ
บ่
จังได้น้องเดือนเพิ่นน่ะได้เวียกได้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วติ
โดยได้แล้ว
อ๋อได้แล้วเพิ่นว่า
ได้แล
บ่ได้คิดฮอดเอื้อยบ่นี่ฮะโอ้ยผู้
้ว เออถูหญ้าอีก <laughs> ถูตลอด
<laughs> ดันที่ใดเป็นทุกข์แหละเขินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่เกิน
เนาะเขินกล้องอีกกินข้าวแล้วนี่ฮะ
กินแล้ว
กินแล้วเพิ่นว่า
ก็คือทางนาน้องเดือนเพิ่นน่ะ
โดยโดย เนาะน้องๆเพิ่นก็โอ้ยอยากเลยดิ
กิน
<laughs> เนาะเพิ่นอยากกินน้ำส้มพี่นี่เพิ่นบ่ได้อยากนุ่มใช่ดิโอ้
ใจตาเด้อจิตเอ้ย
ย เมื่อวานนี่น่ะบ่เห็นเนาะ
แม่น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 
อ่าก็อีกจักอ่าพุ่นแหละประมาณวันจันทร์หรือว่า
อืม
วันจันทร์บ่บ่ตะ
วันอังคารพุ่นแหละนะจังซี่
โดยมันได้ก็ได้โดยโดย
จังสิเมื่อเฮือนเพิ่นน่ะนะ
แม่นแม่น
โดย
เพราะว่านี่แหละฝนตกล้อรถแล้วบัดนี้ฮะ
โดย
เอ่อได้โทรนัดเพิ่นแล้วบ่ได้จังได๋
โดยบ่ได้โทรเลยแบตโทรศัพท์เอื้อยเบิด
เออ
ก็อย่าถ่ายอยู่นี่แหละโดย
จังได๋จะแบบมีเบอร์มีหยังอยู่บ่เอาโทรศัพท์อ่าน้องโทรก็ได้
มีหั้นแหละแต่ โดย
เอาโทรบ่
โทรหาเอื้อยบ่จื่อ
โอ้อันนี้บ่อยู่เบอร์
เอาน้องนะ
มันอยู่ในโทรศัพท์เด้
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
อ่ะ
เอาน้องละ
อ้ายเอาให้นบก่อนลูกนบก่อน
เอา เงินนี่ไปซื้อน้ำส้มแล้วเสร็จเด้อ
โดยขอบใจเด้
อ่า
อ เด้อ
เนาะ
อยู่ดีมีแฮงเด้
โอ้เพิ่นอยากแนวส้มได้เพิ่นลงมาแต่รถเลย
อ
ลงมาแต่รถเนาะ
จังได๋บ่จิตเคยไปอยู่บ่เวียงจันทน์น่ะ
อืมบ่เคยไป
อ้าวบ่ซ้ำน้องเพิ่นซ้ำอันนี้
บ่ได้ฮอดบ่ได้ฮอดซ้ำเด้น้องตา
บ่เคยครับ
ฮะ
มีแต่ฮอดแต่แขกไง
ฮอดท่าแขก
โดยเพิ่นให้นอนอยู่หั้นเพิ่นมีเรือน
เอ อ
อยู่หั้น
หากแต่ว่าน้องเดือนน่ะไปเวียงเลย
น้องเดือนหั้นขึ้นมื้อเช้านี้คือกัน
โอ
โดย้
โดยโดยโดย
เพิ่นเอาขึ้นเลยเพิ่นหับเอาอยู่แต่แขก
โดย
เอารถส่วนตัวเพิ่น
เพิ่นอยากเลยอันนี้
โดยให้แล้วบัดนี้
อยากกินส้มเนาะอันนี้ก็ลงมาแต่รถก็เมารถเนาะ
โดยโดย แม่นว้ายเนาะน้อยซำนี้นี่เก่งอีหลีไปนั่งรถเมล์บ่เมาเฉย
นอนได้
เอออยากนอนดึกถึกเพิ่นว่า เนาะ
เนาะคือบ่ป้าไว้อันนั้นอยู่นำแม่แม่ตู้เนาะ
เพิ่นว่าบ่เห็นหุ่งเลยหูก็บ่ได้ยินโดย
โอ้เราบ่ค่อยเห็นหุ่งเพิ่นน่ะก็นั่นนี่แหละ
เราบ่เห็นหุ่งเลยประมาณขึ้นตาเด้
ก็ ก็บ่นึกบ่ฝันเนาะว่าสิพ้อเพิ่นพ้อแบบบังเอิญอีหลีพ่อแม่พี่น้องไปอ่าเมื่อวานนี่แบบบ่พ้อผู้ใดพ้อแต่แม่ตู้เพิ่นหั่น
โดย โด
เออจังได๋บาดนี้ผู้ใดสิหาอยู่หากินให้จังได๋บาดนี้
ยแม่ตู่อยู่โรงงาน บ่มีแหละบัดนี้มีแต่กินน้ำน้องไผ่นั่นแหละ
เอ อ
เบิ่งไปเบิ่งเนาะมื้อวานนี้จะว่ามาข้าวสารไปนำทางไปแต่บ่ตา
เมีย
<laughs> เพราะว่าฝนตกเนาะโอ้บ่มีแพยางอะนะ
ฝนตกแม่นแล้ว
อย่ามัน
เว้าหลายเด้ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่พ่อแม่พี่น้องปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็
โดยก็มื้อมื้อใดเดือนใดจะเพิ่นสิขึ้นมาจักอยู่บ่หรือว่าลงไปเฮ็ดถาวรเลยบ่
ยังบ่รู้เด้น้องเอ้ย
โอ้ยันว่าแบบจุบคาหอกคาห้านเพิ่นแล้วเพิ่นสิขึ้นมาซี่สิดอก
แม่นสิขึ้นหั้นแหล้วแต่จักทันเรียนหรือบ่โดย
เอ อ โดยโดยโอ้ยยังสิกลับขึ้นมาเฮียนอยู่เด้เนาะ
โดยขึ้นมาแล้วแม่อยู่ผู้เดียวหาอยู่หากิน
เอ อ โดยโดยอ่ะดีดีจ้ะเอาเอาเอาโอเคฉันฝนตกแล้วพากันหาลบฝนเด้อ
โดยโดยโดย
อ่ะเนาะขอให้อ่ารถมาไวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อ้าฝน
ขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อ้
แม่ตู้เพิ่นก็สิไปใช่เด นี่บุกเข้ามุกน้ำมุกทึกอันนี้ <laughs> กินไปแต่แซ่บใช่ตู้ฮะ
อาสาเด้อโอเคเด้อเด้อ
โด
<laughs> เนาะ
ย
อ่าแม่ค้าเพิ่นก็ผู้เนาะขายผักตุ้มผักตาลเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ พอต้าก็เคยมาส่งเอื้อยเนาะอ่าอยู่บ่อนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องแต่มาตอนนั้นเนาะมันเป็นตอนคืนพ่อแม่พี่น้อง เป็นตอนคืนมันก็บ่แจ้งปานใด ก็ ที่อ่านั่นเนาะจุดหมักตาลบ่นั่นแหละเนาะที่อ่าบ่าวต้าอันซื้อซอยเพิ่นมื้อน่ะ โอ้ออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งมาหาพ่อค้าเพิ่นทางนี้ก่อน คือจังใดอันนี้เนาะ อ๋อโอ้ยรถมาส้นผ้าส้นพล เออปิ้งไก่ก็หอมห่วยพ่อแม่พี่น้องผู้เจ้าเพิ่นมอตลินโทรศัพท์นี่สิลักแล่นไปซะได้นี่ <laughs> โอ้ปิ้งแนวใดนี่คือขาเลือมมาบๆอยู่นี่
อืม
เนาะ ขายปิ้งแนวใดเด้นี่
ห้าสิบพันห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน บ่จิตซื้อให้กินนี่กว่าบ่จิต เนาะจับเบิ่งนี่ก็บ่ซื้อนี่เพิ่นก็บ่ให้ดอกติเนาะเออนี่นี่พ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดกายมาทางนี้ก็มาอุดหนุนห้านเพิ่นเนาะย่างตรงเข้ามานี่พ่อแม่พี่น้อง ในระหว่างหนึ่งสองสามอ่าเข้ามานี่อ่านี่ก็เจียวบองพ่อแม่พี่น้อง ตำเองเลยบ่นี่อ้าย โอ้ชื่อต่อฝนตกแล้วป๋อพุ่นทางนั้นเพิ่นก็ยังได้ปิ้งไก่บ่เปียกบ่บัดนี้ เฮ้อโอ้วิธีปิ้งปกปิ้งไก่ เฮ้ยหอมไม่ห้วยฝนตกพ่อแม่พี่น้อง อ๋อดูคักแน่หลีนี่ อ่ามาแล้ว พูด ชี้เนาะ เข้ามาก็ได้เบิ่งเบิ่งเอาเสื้อเข้าไปก่อนบ่ต้าก็ได้ พูดโอ้ย คือตกในหัวทีแท้นี่เนาะตกแห้งรีบบาดนี่ จวกจวกลง พูด เนาะไอ้เวียงเพิ่นกะ ส้นคนอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ คือจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามผ้ายามฝนเนาะ กะไปมากกะลำบากจังซี่แหละกะมือลังมือกะเปียกแน่เมื่อวานนี่บ่จิตอ่าเอาข้าวสารไปก็บ่แม่นเปียกใช่บ่จักบ่จิตเอ้ยเปียกเพิ่นว่ามาต่อพ่อแม่พี่น้องคือนี่ฝนตกแฮงเนาะพากันลบฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าพูดเนาะ เป็นจังได๋บ่จิต
น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเกือบเกือบน้ำท่วมเซโน
น้ำท่วมเลยเนาะคือนี่ คือนี่น้ำท่วมเบิดเลยคือนี่นะก็เลยอ่าโจะคลิปไว้พ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาต่อพ่อแม่พี่น้อง
ไปไหนต่อละ
เนาะเอ้ยเวียงเพิ่นก็บ่ทันได้เมื่อเนาะ
บ่จิตด่วนเข้าไปแอมแอม
เอาไม้ให้บ่จิตก่อนเนาะ จักหน่อยบ่ต้าสิบรรยายคนเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว้ายสิฮ้องเพลงให้พี่น้องไป
<laughs> ปิ้งไก่ซิโนบ่จิตห้องเป็นอยู่ว่าเนี่ย
ไม่นะนี่แต่ว่าอยากไปรับหน้านูนนะพี่น้อง
อยากไปดำนะนู้นติเดี๋ยวดูว่ามันเป็นเพลงเดียวกันติโน
บ่แม่นบ่แม่นบ่ได้บ่แม่นบ่แม่นเนาะ
ฮะ บ่แม่นบ่เอาอยากไปดำนาโนนมันคนละเพลงจ้ะ
แม่น แม่น
ดำนาโนนกับปิ้งไก่ซิโนมันคนละเรื่องบ่จิตเพิ่นว่า
แม่น ฝนตกแฮงๆพี่น้องเอ้ยผมกินนี่นะ
ว้า เนาะ อันเด้
อ่าอยู่ทางเซโนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า
โดย
อ่า มาอยู่นี่ก็หล่นพอสมควรเลยพี่น้อง
ห่วยโดนแล้วเนาะ
<laughs> โดนพอสมควรแล้วที่ว่า
เอ
อ่ายังบ่ทันได้แม่นจักบ่ตะอันนี้
อ ฮะ แม่นบ่
รถรถไฟนี่
รถเมล์เด้นี่น่ะรถเมล์เพิ่นสิไปทางโน้นทางเฮือดเด้อเวียงพุ่น
อ๋อยันว่า
โอ้ยพุ่นมันปากเซพุ่นอัตตปือพุ่นโอ้ยสาร้วันพุ่นเว้ยพี่น้อง
โอ โดยโดยโดย
สวรรค์ปากเซสารวันอัตตปือพ่อแม่พี่น้อง
อื
ว้าเฮ็ดบาดนี่แม่ไปแล้วไปพี่บ่จิต
ม เอาเด้อเดินทางเนาะ
บ่จิตไปพี่ บ่จิตไปพี่ถือปิ้งไก่ไป
โอ้สิจับมันนี่ไปขายใช่เพิ่น
เออไปพี่ไปพี่เนาะ
เออบ่กล้าดอก
มันเออบ่กล้าบ่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่า อ่าทอนเงินให้เขาเจ้าพิษด้วยพี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่จิตเพิ่นจับปิ้งไก่แล้วก็ไปเลยไปซั่นว้าย
ยันไม่ค่านะเล่นเล่นน้ำหลังบ่จิตพี่น้องเออ
นั่น เนาะ นั่นก็เป็นห้านของไอ้ไอ้หมูเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง่
แม น
ก็บ่าวต้าก็ลืมเคยกันอยู่แหละเนาะกับเพิ่นน่ะนะ
ก็สิเว้าหยอกเว้าหัวกันได้เนาะ
แม่นบ่หยอกว่าหัวกันกับเพิ่นนี่แหละ
แม่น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 
ก็แต่ก่อนก็แบบอ่าเมียของเพิ่นเนาะก็แบบเคยเฮียนนำกันเสียนะ
นั่นแหละพี่น้องก็ได้ว่าดึงเคยกันพี่น้องเอ้ย
อ่าลืมเคยกัน เด้เนาะก็รถเมล์ก็สิมาเลยจังใดเนาะ ก็ไปไปถามเพิ่นไปบ่จิตเพิ่นสิเมื่อแหละเบิ่งนี่เนาะกลับเครื่องกลับของแล้วไปไปทักทายสบายดีก่อนอ่าเอื้อยเพิ่นสิเมื่อเนาะ
เมื่อไหร่บ่ มาสิย่อเครื่องให้
เพราะว่าเฮาก็คนลืมคนเคยกันหั้นนะ
โดยโดย
อ่าถ้าบ่อันนี้ก็ มันก็คือโพดจังได้สิเมื่อแล้วบ่บัดนี้
เฮ้ยสิมาแล้วบ่
โอ้ยอย่าไปถามบงเครื่องรถมาแต่ปากเซ่แล้ววันนี้นะเนาะ
แม่น
แม่นๆ
แต่มาจากปากเซ่พร้อมมาแล้วน่ะเพิ่นก็เขียนว่าปากเซ่พร้อมอยู่เนาะ
เอื้อย เนาะ
เออ
เอาลองไปถามเบิ่งเอ้ยลองไปถามเบิ่งเราเราลืมมันนะปึ้มไปสำมะโนครัว
ลอง ฮะ อ้าลืมปื้มสมุนุครัว
แม่นแม่นพี่น้องเพราะว่าตอนเรามาแต่นาทาแขกหรือว่าเวียงจันทน์บ่
โอ้เวียงจันทน์
เออ เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ถ้าเพิ่นเพิ่นสิไปเวียงจันทน์แต่เพิ่นน่ะอยู่ฮอดแต่ท่าแขกสินะ
แม่นตอนเพิ่นขาเพิ่นกลับมาน่ะแบบอ่าเพิ่นเอาอันน่ะสำมะโนครัวอยู่ในถุงนั่นแหละอยู่ในป้าไว้ในรถ้
โอ ป้าไว้ในรถ
แม่นสำมะโนครัวก็เลยแบบไปพุ่นเลยบัดนี้เพิ่นน่ะผลักอ่าทั้งแม่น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 ้
ผากผากผากยอดมา โอ ไปไปไปจะไปถามเรื่องเล่าไปเบิ่งอยู่เนาะ
ถามนี่เด้
โอ้ยลืมสมุนุครัวก็เป็นบาทนี่ คักบาทนี่เนาะ
ได้บ่น้อ แม่นบ่น้อยันบ่แม่นคันนี้จัก
เอ อ ยันว่าแม่นดอกเออผู้ชาวบ่จิตอ่ะเนาะเออบ่จิตตาบ่ดีอีหลีดิเบิ่งเบิ่งอันนี้เพิ่นลิฟต์เข้าบังกล้องเลยคือนี่เฮ้ยบ่แม่นบังกล้อง
เออ อ้าวอยู่กล้องมาต้าหยอกสาวก็ได้เด้
บัง บัง เนาะเมียบ่เห็นดอกบ่จิตได้อยู่กล้องบ่ตานี่
เฮ้ยนี่ก็แม่นเด้นี่ก็
เออนี่เนาะถามมันอยู่บ่จิตสิไปทางใดเด้นี่
เออ
เมื่อเวียงบ่ เอ้ยเมื่อเวียงพุ่นน่ะ
อ้าย บ่ได้ขี้คุยจังเด้อพี่น้อง
เออเพิ่นก็บ่ขี้คุยเนาะไปตามไปถามชื่อเป็นยังบ่จิตเพิ่นชื่อเสียงเรียงนามจังใดนี่
บ่กล้าแล้ว เออคำตะกี้กล้าอยู่พี่น้องเอ้ยบ่จินะ
โอ้ตะกี้เพิ่นกล้าอยู่เนาะ
ตะกี้กล้าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้บ่กล้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เดี๋ยวนี้บ่กล้าแล้ว นี่เนาะถามเอื้อยเพิ่นอยู่ฮะ เป็นจังได๋เอื้อย
บ่เห็น
บ่เห็นเลยบ่อ๋อ
เออโดยเพิ่นบ่ได้ฝากมาจ้ะ
จังได๋บาดนี้ได้สิกลับได้เมื่อได้บาดนี้ คือว่าท่าแต่ก่อนบ่
บ่แล้วค่ะบัดยานรถเมื่อฟ้าได้จ้ะ
เอ้าได้ซัมมนูครัวปื้มซัมมนูครัวเฮาได้จ้ะ
กรมสมโนครัวหันก็อันนั้นพี่น้องฝากมาแต่อันเวียงจันทน์เนาะ
โอ้ผากมาแล้วก็เอาให้
โดย
คนแถวนี้น่ะเก็บไว้ท่า
แม่นแล้วบัดนี้นะคอยนะฝากนำผู้อัน
อ๋อ
ขายปีโหลดเด้ก็บ่รู้ชื่อเพิ่น
อ๋ออันผากน้ำเพิ่นหั่นเนาะ
โดยแล้วให้เพิ่นเอาให้แหน่ค่ะว่าติ
อ๋อ อ่าเนาะผู้สาวที่บอต้าเว้าอยู่หั่นพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวซูมกล้องลงมาเนาะโอ้ยนั่งเอามือบังสงอกอยู่นี่ เฮ้ยว่าหยอกว่าหัวชื่อดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
กับไปไปจะไปลบผ้าลบพลหน่อยบ่สบายหั่น
โดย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 
เว้ย พูด
บ่หยอกว่าหัวนะ
แม่นว่าหยอกว่าหัวกัน
อันจะน้อยจะน้อยแผ่ในตาให้เด้อ
เออ
แผ่ในจิตกันเด้อ
บ่อยู่เพิ่นว่า
บ่อยู่บ่
เพิ่นบ่ได้ผากมานะ
อ้าวเนาะพ่อพี่น้อง
อ่าดีเนาะ โอ้ยว่า คักๆเนาะบ่จิตบ่จิตจักอ่าจุมีเงินเก็บเงินซื้อล้อมาเล่นนะบ่จิต
ฮะ พอเอาไปนั่นบ่บ่ตา
ว้ายเนาะแบบนั้นแล้วนี่เนาะตุ๊กๆอ่ะนะแบบแล่นตุ๊กๆกูเพิ่นอ่ะนะ
นี่บ่
เออตุ๊กๆไปซั่นแหละ
มันก็บ่ได้น้อยเด้พี่น้องแพงๆเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แม่นๆอ๋อมีอยู่
ก็ประมาณห้วย เจ็ดแปดหมื่นพุ่นใจจำบ่กลัวเนาะบ่จิต
โอ้สุดยอดอยู่เดะ
กลัวบ่ น่าสิกลัวเนาะบ่ตาเองก็บ่เก่งดอกเรื่องรถเรื่องล่างสินะ
ฮอดอยู่ฮอดอยู่ บ่เอาพี่น้องบ่เอาดอกเนาะบ่จิตน่ะคือว่าแหละพี่น้อง
มีเป้าหมายบ่มีเป้าหมายอยู่บ่ว่า
บ่มีเงิน มีเป้าหมายก็
มักมักแบบใด
อ่าหาเงินให้ได้หลักแสนพี่น้องหลักแสนก็ดีใจได้แหละบ่จิตน่ะ
เออ
มันหักบ่ฮอด บ่ฮอดบ่ตา
เนาะบ่ บ่ต้าสิหาเงินซื้อรถเต่าดอกไปพี่น้องเอ้ยเออมันจะขับง่ายเนาะมันน้อยดี
เออ
<laughs>
เอออ่ะคือว่าพี่น้องเป้าหมายของคนเฮามันก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย
มันน้อยดี โดยโดย
แม่นๆๆๆ
ก็เห็นเพิ่นค้าขายที่ก็ม่วนเนาะบ่จิเนาะ
ม่วนอยู่พี่น้องอ่าตอนนี้คือนะแม่ค้าชาวขายก็อ่าเขาเจ้าหาเงินหาคำก็อีกแบบนึงพี่น้อง
แม่นแม่น
อ่าชาวไร่ชาวนาเนาะการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็อีกแบบนึงพี่น้องเอ้ย
กะยามฝนตกฝนลงสิก็ลำบากเนาะอ่าแม่ค้าค้าขายกันนะ
คำ แม่นๆแม่นๆๆคำว่า อาการหาเงินของคนเฮามันบ่คือกันนะพี่น้องเอ้ยแต่ก็เป้าหมายเดียวกัน
แม่นแม่น แม่นเป้าหมายเดียวกันก็คือเงินนั่นแหละเนาะแม่นแม่นของคู่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เงินเงินเงินมีนะ อ่าคนทุกข์ต้องมีคนรวยแบบนี้นะ
แม่นแม่น คือบ่จิคือว่าในมีรถใหญ่แล้วก็มีรถน้อยเนาะ <laughs> มีรถใหญ่แล้วก็มีรถน้อยพร้อมว่าซั่น
แม่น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 พี่น้องมันก็อ่าควบคู่กันไปพี่น้องเลยเนาะอ่ามันเป็นสิ่งที่ว่าอ่าขาดบ่ได้เนาะบ่ตะ
เออ โดยโดย แม่นแม่นขาดบ่ได้ โอ้ยก็บ่เว้าหลายเนาะ
บ่ตะบ่ตะตอนนี้อาณาสองคนเฮารู้สึกว่าแบบอาณาอ่าอ่าแบบมีกล้องวงจรหลายกล้องวงจรแน่ๆมึงนี่
หลายก็วงจรดูแล้วโอ้ยเนาะจักสิไปหยอกผู้ใดเนาะ
บ่มีบ่หยอกพี่น้อง
ดึงดึงแต่ผู้เดียวนะ
เออ
ถ้าสิไปหยอกผู้สาวนั่นก็ยันเราหายเนาะ
อย่าให้พี่น้อง
บ่จิตก็บ่ลิ้นนำหั้นนะบ่จิตมีลูกมีเมียแหละ
บ่ดิ้นเด้พี่น้อง นั่นแหละตะกี้น่ะว่าสิจะหยอกอยู่พี่น้อง
อ่า ถ้าแต่เขาบ่จิตบ่ทันมีลูกมีเมียนี่
ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นม่วนพาไปหยอกแล้วมาอีกแล้วนั่น เนาะมาอีกแล้วบ่จิต
มาได้พี่น้องอันนี้บ่
อ๋อออกแล้วไหมน้องรถเพิ่นรีดเนาะ
เข้ามานี่บ่
เพิ่นสิมานี่แหละเนาะ
แล้วก็อันแล้วก็แม่ค้าชาวขายเพิ่นบ่ท่ามึงแน่หอบมานาของแล่นมาใส่เนาะ
เออ โอ้บ่ต้าก็อยากขาย คิดฮอดตอนเจียนไปไทยบ่บ่จิตหรือจังได
ก็ คิดฮอดอยู่บ่ต้าเพราะว่า
แบบ เห็นเห็นเห็นรถเมล์สิเนาะคิดฮอดอยู่หั่นนะ
อ่า เราก็เคยเข้าไปนั่งนะบ่ได้
เออ
ไปนั่งได้ก็คือว่าไปทำงานอยู่ไทยก็อ่าก็ม่วนอีกแบบนึงพี่น้องเอ้ยได้เห็นในอ่าบ่อนใดที่นะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย แม่นแม่น ก็ถือจังซี่เนาะแบบพอเราบ่ได้ไปโดนๆแล้วก็ถ้าสิกลับไปอีกก็คิดย้านๆเด้
ย่านแน่พี่น้อง
ก็บ่แม่นว่าย้านหยังดอกแบบย้านในไปแบบลงทอกลงทางซี้นะ
กันไปกันมาแม่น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 กับอีกอย่างก็คือว่าได้บ่ต้าอ่าครอบครัวของเฮาเนาะว่าได้ก็มันก็
ก็แบบ เพิ่นก็
อ่าคนบ่หลายว่าแล้วก็
เฒ่าแก่ลงแล้วหั้นนะเฒ่าแก่ลงหลายแล้วอ๋อเพิ่นคือขับซิ่งคักแต่น้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แบบบ่ต้าขับรถใหญ่ๆจังซี่นี่โอ้เนาะ
เออ
ว้าบ่จิตเบิ่งเด้
โอ้เดี๋ยวๆๆๆ
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เนาะบรรยากาศนี่
<laughs> แม่ค้าหุ่มพี่น้องให้ขึ้นน้ำกับพี่ผู้
เออ อ๋อมีผู้สาวพร้อมเนาะนะ อ๋อ โอ้ย ไอ้หมูเพิ่นคือบ่แล่นใส่น้ำหมู่เนาะ ไอ้หมูเพิ่นนี่
บรรยากาศแบบว่าอยู่คิวรถเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าปิ้งไก่ก็ แดกไปสิเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นโบกรถเด้บ่จิต
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่จิต อ้าผู้สาว
แต่เอ้ยเขาโบกมือใช้บ่ตาบ่ได้โบกมือใช้บ่ตาได้
ฮะ เอ้าเพิ่นโบกหมู่ใส่หมู่เพิ่นบัดนี้
อ๋อนั่นบ่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงเข้ามายังบ่ตาดิ
ออกมาส้นบนแล้วก็ มั่วซั่วเลยพ่อแม่พี่น้อง มาส้นบนแล้วก็เอ้าวะ
บ่แล้วก็อันน่ะบ่แม่นว่าคนบ่มีเวียกเด้อพี่น้องเด้อเอามาแต่เวียกเนาะมาแต่เวียกแล้วก็ฝนตกแฮงพี่น้องฝนตกแฮงแล้วพากันมาอ่าส่วนผลเนาะว่าตา
ได้พายแล้วก็ โดย แม่น มาแล้วก็บังเอิญอันพ่ออันสาวเวียงเพิ่นนะพ่อเอ้ยเวียงเพิ่นแล้วก็เอ้าคนฮู้จักกันเนาะก็เวทักทาย
อ๋อเฮาก็ต้องอ่าทักทายสบายดีอยู่แล้วบ่ตาเอ้ย
สบายดีเนาะ โดยโดยโดยไม่จะบ่จิตมาทางนี้เนาะมาทางรถจักรเฮาแล้วก็คือสิได้เมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไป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  ไปไปเฮาก็ไปอันน่ะ
โอ้เนาะ
อยู่รถเฮาพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
โดยใส่บ่จิตเพิ่นเป็นมือกล้องพ่อแม่พี่น้อง
แม่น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 
โอ้ยว่าโอ้ยดีดตมแปะๆอันนี้
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
คนนี้บ่บ่จิต
แม่นเลยจ้ะเป้าหมายเป้าหมาย
โสดอยู่บ่บ่จิต
จะชมชวนแล้ว
เออ
ผู้สาวก็ชื่อซอยแล้วนะ
เออไม่ใช่ใช่
ดีดีดี
ถามมาอยู่บ่จิตผู้ชายอยู่บ่
ฮะ เอ้าไปทางไหนนะมาจะชื่อซอยได้นี่ ฮ่ามึงเลยมาจ้ะ
เออโอ้ยบ่สบายอายที่สงสัยผู้สาวแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะรู้อยู่เนาะบ่จิตเนาะ
ดูแล้วเอาว่าสิชื่อนะเขากำน้ำแน่ว่ะ
แม่นโอ้เพิ่นเพิ่นใส่ผ้าปิดปากก่อนโอ้ใส่ผ้าปิดปาก
ผู้สาวขี้อายผู้สาวขี้อายพี่น้อง
บ่ต้าคิดว่าโสดแน่นอนพ่อแม่พี่น้องหาเด้
ชื่อยุหักโอ
ใส่ผ้าปิด้ปากเลยว่า
ย เสียผ่าปิดปากเนาะผู้สาวก็ได้
ให้ชื่อชอยเนาะ
แม่น
ถาม เอฟ ซี ก่อนจังได้ เอฟ ซี ว่าชื่อชอยบ่เนาะ
นี่เห็นหน้า
ทงเป็นเงินเด้นี่เนาะ
นี่เห็นหน้าได้เนาะเป็นจังไดเด้ที่อันน่ะ
แม่น
อ่ามาอุดหนุนเด้ซะเนาะ
เนาะขนาด
มารอบหน้าบ่จื้อลงหันพี่ได้
บ่จื้อแน่เนาะอันนี้ธงธงเท่าไหร่ก่อน
หาพัน
ธงห้าพันเอ้า
บ่
กินกินคู่ละธงเนาะ
อ่านั่นนั่นก็ได้ป้าตานั่นนั่นก็ได้
อ่า เอ้าเอาตัวนี้เอาเอาเอาตัวนี้เอาเลยเนาะตัวตัวตัวตื้นไว้ให้เพิ่นขาย
บ่คำว่า แม่นแม่นแม่น
สาวเด้
เจ้าก็มาซื้อเด้อทางนี้เด้อ
เนาะไม่ไม่เท่าจังนะเพิ่นเอ้า
มาซื้อไข่ไว้แห้งบริขายแต่โดน
เออ
บ่จิต
มา
บ่บ่จิตเพิ่นว่าเพิ่นคลำไข่แทนเมียนะ
มาซื้อแม่ม้าในแม่เท่าเดี๋ยวไว้บริขายแต่โดนละไข่นะ
โดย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 เอ้าบ่ตายบ่จะเห็นหน้าผู้สาวนั่นเนาะบ่ตายเด้นี่
พันเนาะ
นี่มาแม่ม้าในแม่เท่านี่นี่
โดย อันนี้ก็ปิ้งก็ได้ใช่ปิ้งก็ได้ใช่ไหม
แต่โดนเลยได้ อ่าพัน
ปิ้งห้าพัน
ปิ้งห้าพันเนาะพี่น้องเนาะ
สามสมงหรือบริขายนี่มาซื้อซอยแม่เท่านี่แม่ม้าให้แน่มา
โอ้
เอาเอาสองปิ้งใช่เนาะ
โอ้ยขอบ่ใจหลายๆ
แม น
เอ
ลูก
อ
ไอ้ซองปิ้งสิบพัน
จื้อไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องห้านี่
นี่ฮะนี่ฮะนี่
สิบพัน ออกช่วยกันได้ป่ะจิต
ซื้อซื้อ
อ๋อได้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 
เฮ้ย
ออกซอยกันเด้อ
ลืมลืมจักเงินยังไม่ทันจ่ายป่ะตาเงินยังไม่ทันจ่าย
นี่ไอ้นี่ ฮะ เออจื้อไว้เนาะ
เอาชื่อไปแล้ว
บางบาง
ยื้อแม่ละล่าบ่เงินยังบ่ให้กัน
เออ บางทีเมื่อเลยก็มีได้เนาะ
แม่น
โอ้ยอย่าไปลืมแม่เฒ่าได้
อาที่ไม่ใช่ปีไก่แล้วกันนะ
บางที
ชื่อบางม่วงปะเนี่ย หาพันนี่
เอานั่นนั่นก็ได้ป่ะตา
ม่วงเพิ่นว่า ฮะ
ว่ามะม่วงบอกก็ยังป่ะตา
เอาที่นี่เนาะ
แม่นแม่น
ไก่ได้บ่ซอยไม่เท่าได้บ่
เออเอาที่นี่
เออ
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
นี่นี่จื้อไว้อีกพ่อแม่พี่น้องเท่าไหร่ฮะ
พัน
สิบพัน
สิบพันเนาะ
ข้าวพร้อมเลยข้าวพร้อมเลย
อ่าอ่า
สิบพัน
แม่นแม่นอ่ะก็ชื่อช่วยกันเด้อ
นั่นแหละบอก
นี่ใหญ่ๆเลยเนาะบ่กล้ามักเลยได้ของใหญ่ๆอยู่ที่นะ
สิเอาบ่
โย เนาะบ่เอาบ่ได้เด้เนาะหยอกเพิ่นเรื่อยเลยนะโอ้
หยอกเรื่องหยอกเรื่องบ่
แม่แม่วิ่งนี่แหละเนาะ
โอ้
อ่า
นั่นนานเมื่อบ่ตา
เนาะนานเมื่อนั้นเป็นไปได้เว้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยเนาะแค่จริงก็ว่าสิซื้อช่อยผู้ชาวแบบผู้ชาวเพิ่นจะใช้ผ้าปิดปากรถ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วเนาะ โดยโดย
แม่นแม่นแม่น
แถมเจียวให้กันได้ อันนี้เพิ่นเตรียมเจียวพ่อบ่เว้ยพี่น้อง
แม่นพี่น้องเฮ้ยเจียวน่ะบ่ตา
โอ้เนาะ
มักอยู่บ่
อันนี้ก็ ฮะ
มักอยู่บ่เจียวน่ะ
โอ้ยมันก็คักพูดแล้วเนาะเจียวนี่
โดยก็คือสิแนวเนาะพี่น้องไปสองคนก็บ่หยอกว่าหัวกันพี่น้องเอ้ยคำว่าไปแต่อ่าบ่จิตหรือว่าบ่ตาก็คือสิอันน่ะเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย โดยโดย เนาะ ขออนุญาตใช้รถก่อนจังอ่ะ
โดยโดยเอ้า
มาเลาะจ่ายเงินเพิ่นบาทนี่
เออมารอจ่ายเงินไปซะบ่ตา
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบพ่อแม่พี่น้องเจ็ดสิบ้พันเนาะ
โอ โดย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 ้
โอ ย
อ่าบ่ตาบ่จิตอยากบอกว่าอย่างหนึ่งอย่าอย่าไว้ต่ำเด้อ
เออยังไม่ตาม ไข่นี่เขาคือสิเอาไปกินเลยเนาะบ่
อ่ากินเลยบ่ตาไข่นะ
กินเลยเนาะ
แล้วก็อ่ามีนัดอีกบ่บ่แดง
กินงัดเพราะ
บ่ บ่ได้กินน้ำข้าวเจ้าได้บ่ตาย
ฮะ
กินอิ่มบ่ได้กินน้ำข้าวเจ้าได้
ว้ายเนาะสิหลายพูดแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่
อ่ะคือสิบ่มีหยังลอยไปดอกเนาะ อ่า
แม่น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 อ่ะบ่ตา
ไปจ้ะโอเคเนาะแม่พี่น้องไปจ่ายเงินเพิ่นก่อน
แม่น แม่นแม่นแม่น
ไปบ่จิต
โอ้บ่ตาซื้อไข่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าไทยเนาะ
บ่จิตน่ะอยากอยู่ปิ้งไก่หักกินบ่ได้ <laughs> กินบ่ได้บ่ตาบ่อยากปานใดนะพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นหยังบ่จิต แม่นบ่ บ่คือแล้วบ่จิตเนาะจังหน่อยจังหน่อยบ่ต้าซื้อบัตรอยากลอยนะบ่ต้าเด้อเนาะบ่ได้ลอยเด้อ
เออช่วงนี้อดไปก่อนพี่น้องเอ้ยอดไปก่อนเนาะช่วงนี้ โอเค เนาะ
เนาะ
แม่นแม่นแม่นอ่าเท่าไรบ่ตาน่ะ เงิน
ห้าสิบ
ห้าสิบก็เป็นเงินอยู่ร้อย
อ่า
ร้อยร้อยปลายเนาะ
ร้อยร้อยร้อยเท่าไหร่เนาะห้าห้าสิบพันเดี๋ยวนี้เบิ่ง ถามคนบ่ค่าบาทนี้เนาะบ่ต้าบ่จักแต่สิประมาณร้อยห้าสิบ
เออ แม่นแม่นแม่นอ่าตามนั้น
จังเนาะหรือว่าร้อยเช้าเนี่ยเออร้อยเช้าบาทเพิ่นว่า
ร้อยสามบาทบ่แม่นแม่นแม่น
เออห้านเพิ่นเนาะสิบพันพ่อแม่พี่น้อง
สิบพันกับเงินบ่ต้าเอาไปให้ก็ห้าสิบพันพี่น้อง ห้าสิบพันก็อยู่ในประมาณอ่าสองร้อยไม่บ่ฮอดนะสองร้อยปลายเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เฮ้ยเนาะบ่ต้าก็เว้าเป็นเว้าถึงบ่เนาะ
กลับไปกลับมาพี่น้องเอ้ยเอาเรื่องเงินบาทนะ
เว้าบ่ถือก็คอมเมนต์ให้ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นอาจังซั่นเด้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ยังสิพันแล้วยัง
ผู้นี้
แต่พอแล้วเนาะแม่เนาะ
<laughs> ไปเติมน้ำมันดีกว่าแม่ก็ได้
ไว้ เออ เนาะ
ขอบใจเด้อซื้อซอยแม่
ขอบใจขอบใจ
โดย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 
โอเคสันผมแม่พี่น้องไป
ผู้สาวได้จ้ะเฮ้ยของผู้สาวได้จ้ะ
กิน ของผู้สาวใจแล้วผู้สาวนะผู้สาวบ่กล้าติดหนี้ได้เนาะ
ใจเลยบ่ บ่ โอ้คำผู้สาวบ่กล้าที่นี่บ่
บ่บ่กล้าติดเออ
ยำให้ยำหน้าได้บัดนี้ก็ได้
เนาะ บัดแม่สิไปทางใดใช่แม่ เมื่อเวียงพุ่นบ่
เออ
เออเมื่อปากเซเออแม่เพิ่นก็สิเมื่อปากเซพ่อแม่พี่น้อง
อ่า การเดินทางของ
ว้าบ่จิตผู้สาว เออบ่ตาพ่อแต่ผู้สาวเนาะ บ่เจ้า เป็นตาอยากมากูมือเนาะบ่จิตเนาะ
โดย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 ฮัลโหลสบายดีบ่ได้ยินนกบ่ไต
เอ อ บ่ได้ยินบ่ต้องเข้าไปใกล้ๆเด้จังได้ยินเนาะ <laughs> เฮ็ดได้คือคนบ่มีเวียกเนาะเฮาเนาะ
ผ่านคนบ่มีเวียกพี่น้องเอ้ยก็ <laughs> คือว่าเด้อพี่น้องไปๆเดี๋ยวอันน่ะหลายๆคนสิว่าบ่ตาเฮ็ดคือคนบ่มีเวียกนี่ก็ได้
โอ้ยว่ะ
แม่นๆๆๆๆ
เนาะก็บ่แนมผู้สาวว่าแต่ละมื้อน่ะฮะ
เนมเรื่องเนมมันเนมมันได้แต่เนม
อะไรแน
ได้แต่แนมมาซื่อว่าซั่นติ
่ได้แต่นี้ จักว่าตอนเมียบ่อยู่นี่รู้ใช่แต่ผู้สาวจักเนาะนี่โอ้ย
ไอ
แนมอยู่เนาะ
้เนาะ
ถ้าเป็นบ่ต้าก็จักมาขายกูมื้อได้เนาะจังซี่นะ มันม่วนดีสิดอกก็คือจังซี่แหละเนาะก็ก็หยอกว่าหัวกันดอกเว้ยพี่น้องก็พอได้หยอกได้หัวเนาะ
คำบ่ได้ยอกผัดบ่มีหัวพี่น้องเอ้ยในนี่แหละเนาะ
แม่น เพราะว่าคือจังซี่แหละมันเฮากับไปแบบอ่าสัมภาษณ์อ่าผู้ที่ว่าคนยากจนก็พบพ่อเรื่องอ่าโศกเรื่องเศร้าแล้วนะมากับเปลี่ยนบรรยากาศพร้อมอะนะ
แม่นๆเฮาก็ เปลี่ยนบรรยากาศนำพี่น้อง
ก็
ก็เฮ็ดคลิปแบบนี้ก็
ว่า
อ่าดีคือกันพี่น้องเอ้ยก็อ่าซับปนกันไปนี่แหละ
โดย แม่นแม่น
แม่นๆ
ก็บางคนเพิ่นก็อ่าถามได้บ่จิต
อา
เพิ่นก็ถามว่าบ่ต้านะอ่ายา ยาเฮ็ดอ่าการช่วยเหลือแล้วบ่เพิ่นว่า
ยังพี่น้องยังยังบอกเพิ่นแหน่บ่ต้ายังอยู่
ก็ ก็ยังคือเก่าแหละเนาะก็เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็คือบ่ต้าเคยเว้าแหละก็เฮาก็เริ่มเข้าฤดูกาลเฮ็ดเวียกแล้วนะก็อ่าปะปนกันไปนะก็มีผู้ใหญ่เพิ่นน่ะช่วยเหลือมาเฮาก็ไปจังซี่นะถ้าบ่มีผู้ใหญ่มาก็มื้อใดเฮาว่างเฮาก็ไปจังซี่นะ
แม่นๆๆต้องเว้าแบบนี้บ่ต้าแม่นแหละ
ก็คือเว้าแหละเนาะอ่าฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะก็ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะบ่จิตโดยก็พาพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้ก็บ่มีอ่าหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็มีแต่ว่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมบรรยากาศแล้วก็เว้าสร้างสรรค์เนาะสีสันเพื่อให้
อ่า
อ่าเป็นความบันเทิงในคลิปอ่าเพื่อเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้เบิ่งได้ชมแล้วบ่เครียดพ่อแม่พี่น้องอย่างน้อยอ้าวบ่ต้าว่าคืออ่ามักเว้าแต่หยอกแต่ผู้สาวแท้นะ
อา
โอ้ยเนาะบ่ต้าก็บ่แม่นที่ว่าอ่าจริงจังไปกับอ่าคำเว้าอ่าที่หยอกไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเพียงแต่เฮาเว้าขึ้นมาเนาะเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ว่าอ่าได้อันหัวได้ยิ้มจังซี่นะ
โดยๆๆ โดย โดยๆๆๆๆ
ก็เว้าแล้วก็ อ่าในในโลกใบนี้นะมันก็มีอ่าผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ถ้าขาดผู้หญิงไปมันก็ขาดสีสันคือบ่ต้าเว้าแหละเนาะ
ขาดผู้ชายไปก็คือกันพี่น้องเอ้ยแม่นๆๆ
แม่ แม่ มันต้องคลองแบบที่ของคู่ๆกันก็คือผู้หญิงเฮือนเนาะถ้าในโลกใบนี้มีแต่ผู้หญิงก็โอ้ยจักสิจะว่าจังใดนะก็ถ้าสิมีผู้ชายไอ้ต้อยก็แต่เข้าไปเฮียนก็คือบ่ต้าเว้าแหละบางเทื่อก็บ่ม่วนเนาะบ่มีผู้ว่าเว้าผู้หยอกนะก็โอเคแล้วซั่นจังใดก็คือสิได้ขอจบคลิปเนาะบ่จิตบัดนี้
แม่นพี่น้องแม่นๆๆ
เนาะจังใดก็ ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปพ่อแม่พี่น้องก็เอาไว้เนาะพบพ่ออ่ากับบ่าวต้าอ่าในคลิปหน้าเนาะถ้ามีโอกาสมีเวลาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งมาชมอ่าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ก็ถือว่ามาส้นฝนเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี